พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับมหาวิทยาลัยรามคำแหงและผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน เพราะเป็นวันมหามงคลแห่งชีวิต นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มามอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง พิธีพระราชทานปริญญาบัตรจึงเป็นโอกาสอันดีที่บัณฑิตรามคำแหงทุกคนจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมโดยปฏิบัติตามระเบียบการเข้ารับปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงกำหนด บัณฑิตที่ขึ้นทะเบียนแล้วและประสงค์จะเข้ารับปริญญาบัตรต้องเข้ารับการฝึกซ้อม หากไม่เข้ารับการฝึกซ้อมจะไม่มีสิทธิ์เข้ารับปริญญาบัตรในวันจริง การฝึกซ้อมบัณฑิตจะต้องแต่งกายตามระเบียบที่กำหนด และสวมชุดครุยวิทยาฐานะเหมือนจริง โดยฝึกซ้อมณสถานที่จริงคืออาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เบื้องต้นบัณฑิตทุกคนต้องไปรายงานตัวที่อาคารกงไกรลาศหรือ KLB ห้อง 201 301 401 และห้อง 501 ตามที่ระบุไว้ในคู่มือปฏิบัติการเข้ารับปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยรามคำแหง บัณฑิตที่เข้ารับการฝึกซ้อมช่วงเช้าต้องรายงานตัวเวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา ส่วนบัณฑิตที่ฝึกซ้อมช่วงบ่ายต้องรายงานตัวเวลา 9:30 น.ถึงเวลา 10:30 น.ทั้งนี้ต้องรายงานตัวเวลาเดียวกันในวันเข้ารับปริญญาบัตรจริง ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการแต่งกายในวันเข้ารับปริญญาบัตร บัณฑิตชายแต่งกายชุดสูทสากลสีดำสีน้ำเงินเข้มหรือสีกรมท่าไม่มีลวดลายกางเกงขายาวแบบเรียบและสุภาพ ห้ามสวมกางเกงขาเดฟโดยเด็ดขาด เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวไม่มีลวดลาย ผูกเนคไทลายฉลอมของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเท่านั้น ตัดผมทรงสุภาพ ไม่อนุญาตให้ทำทรงผมตามแฟชั่นและทำสีผม สวมรองเท้าหนังสีดำแบบหุ้มส้นไม่มีลวดลายและไม่มีโลหะ สวมถุงเท้าสีดำเท่านั้น ห้ามใช้รองเท้าหนังแก้ว บัณฑิตหญิงแต่งกายเครื่องแบบชุดนักศึกษาหญิงเสื้อสีขาวคอเชิ้ตติดกระดุมคอกระโปรงสีดำหรือสีน้ำเงินเข้มหรือสีกรมท่า ต้องสวมรองเท้าหนังสีดำแบบหุ้มส้น ไม่มีลวดลายและไม่มีโลหะ ส้นไม่สูงมาก ห้ามใช้รองเท้าหนังแก้ว ต้องสวมถุงน่องสีเนื้อแบบยาวเต็มตัวไม่มีลวดลาย ในวันฝึกซ้อม บัณฑิตควรสวมรองเท้าที่ใช้ในวันรับจริง เพื่อให้เกิดความคุ้นเคย ทั้งนี้เพื่อการทรงตัวที่ดีในเวลาเดิน ทำความเคารพ สวมครุยวิทยาฐานะ ไม่สวมหมวก ไม่อนุญาตให้ติดดอกไม้ หรือกลัดสิ่งประดับใดๆ บนครุยวิทยาฐานะ สำหรับมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต อนุญาตให้แต่งกายชุดสูทสากล สีดำ สีน้ำเงินเข้ม หรือสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย บัณฑิตต้องไม่สวมแว่นตาดำ หรือสีเข้ม หรือแว่นตาที่สะท้อนแสง ใช้กรอบลวดลายแฟชั่นประดับวัตถุอื่นใด และต้องเป็นแบบสุภาพ ให้ทำผมทรงสุภาพ ถ้าผมยาวให้รวบผม หรือใช้กิ๊บสีดำติดผมให้เรียบร้อย ไม่อนุญาตให้ทำทรงผมตามแฟชั่น หรือผมทรงสูง หรือทำสีผม ติดโบ หรือดอกไม้ หรือสวมมาลาดอกไม้บนศีรษะ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการแต่งเครื่องแบบชุดปกติขาวได้ ส่วนบัณฑิตที่เป็นทหาร ตำรวจที่แต่งเครื่องแบบปกติขาว ให้คาดกระบี่ พร้อมสายโยงกระบี่ ถือถุงมือ สวมรองเท้าให้ถูกต้องตามข้อปฏิบัติการแต่งกาย เครื่องแบบของเหล่าที่สังกัดได้กำหนดไว้ และสวมครุยวิทยาฐานะ ครุยวิทยาฐานะประกอบด้วย เข็มกลัดพ่อขุนรามคำแหง ติดบนแถบสีคณะบริเวณหน้าอกด้านซ้าย แขนทั้งสองด้านและฮูดด้านหลังจะต้องมีแถบบอกระดับปริญญาตรงกัน ดังนี้ บัณฑิตปริญญาตรีมี1แถบ บัณฑิตปริญญาโท